อ่ามาแล้ว
พี่รักเจ้าจริงก็รู้แก่ใจ นะอนง หากรักขาดลงชีพคงสลาย โปรดรักพี่นิดอย่าคิดสิ่งใด
ขอป้ายยาหน่อยป้ายยาหน่อย
ให้รัก
ชุดนี้ฮะการร้องอยู่
พี่
ชุด
ใน
ไป
นี้นะครับชุดนี้
ชุดนี้
พอคู่ชีวิต
ไม่มีผิดเลยนะฮะ ถ้าคุณอยากฟังแบบไม่ผิดต้องซื้อชุดนี้ไปนะครับ
ชุดนี้เป๊ะเลยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ร้องเอาไว้ว่าเฮ้ย เดี๋ยวอัดไปแล้วแบบว่าถูกหมดไงเดี๋ยวไปฟังเวอร์ชันที่ถูกไม่ได้ต้องซื้ออันนี้ไป โหยเป๊ะมาก
อันนี้เดี๋ยวเพื่อลองอีกบุคลิกหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นดิจิตอลนะครับ ให้คุณหน่อย คุณหน่อยช่วยเปิดให้นิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะฟังลำโพงที่มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับกับตัวตัวนี้มาจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ
ตัวนี้อะครับ
เดี๋ยวการเสร็จงานการอุ้มไปเลยครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรถ้าอุ้มไหวนะ
ผ่อนเท่าไหร่ครับ
ผ่อนสิบเปอร์เซ็นต์สิบเดือน เอ้ยสิบ สิบเดือนเนาะ เออครับ
ราคาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
คุณหน่อยคู่นี้ราคาเท่าไหร่นะ หนึ่งล้านกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะหนึ่งล้านกว่าบาทนะหนึ่งล้านสี่แสนครับหนึ่งล้านสี่แสน
หนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาท ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ คู่นี้คู่นี้หนึ่งแสนสี่หมื่นนู่นอีก
หนึ่งแสนสี่หมื่น
สิบเท่าตัวต่างกันนะฮะ
อ่าเรามาดูกันว่าคุณภาพ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเสียงของกันเวลาไปอยู่ที่เป็นไฟล์ดิจิตอลแล้วเขาก็ใช้ในไปใช้ในห้องบันทึกแล้วก็กว่าจะมาลงเป็นแผ่นแบบนี้นะฮะแต่จริงๆซื้อง่ายๆกว่าเพราะเดี๋ยวกันเขาเซ็นให้เลยนะหน้าหน้าหน้าบูธเปี่ยมสุขนะฮะ
อ่า เดี๋ยวผมเซ็นให้เลยใครซื้ออัลบั้มตัวนี้นะครับข้างหน้า
นะฮะ อ่า อ่าเพราะว่าอันนี้อันนี้ถือว่าสวยงามมากนะฮะทำทำได้ดีมากมีมีตัว ทำไดสำหรับไปฟังในรถยนต์ได้ด้วย
ซึ่งถ้าเกิดว่าอัลบั้มนี้พร้อมลายเซ็นนี้ราคาอัพไปเท่าไหร่ครับ
หมายถึงพร้อมคาเซ็ต
ไม่ใช่พร้อมเสร็จอันนี้ราคาปกติเท่าไหร่นะครับ
ราคาปกติน่าจะ
พันกว่าบาทป่ะ
น่าจะน่าจะอันนี้อันนี้เลขสวยด้วยนะที่เขาให้มาหนึ่งห้าหนึ่งห้า
หนึ่งห้าหนึ่งห้า
ผมบอกหวยเลยนะอาจจะออกงวดนี้ก็ได้เดี๋ยวเราไปซื้อกัน
ซึ่งเราจะประมูลกันตรงนี้แหละเอาไม่ใช่
ประมูลตรงนี้
พร้อมไหมฮะ
พร้อมไหมฮะไม่พร้อมเราจะได้คุยกันก่อนฮะ
เอาอัปเดตแป๊บหนึ่งอ่ะคุยกันก่อนได้
ก็ ก็อีกอันหนึ่งนะครับที่ที่อยากจะคุยกับกันก็คือว่าผลงานที่ต่อจากนี้ไปเนี่ยกันได้มีวางแผนสำหรับปีหกแปดไหมว่าจะจะไปทำรายการอะไรอีกไหมผมเห็นไปดอดทำรายการไม่ใช่ดอดทำเนาะทำรายการอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับการทำมาหากินอะไรสักอย่างไหม
อ๋ออันนั้นเป็นแบบว่า
อ่า
อันนั้นคือ
รายการอะไรนะ
ทำดีรวยได้ครับ ก็เป็นสกู๊ปที่แบบว่าพาไปดูร้านอาหารต่างๆอะไรเงี้ยว่า
ทำดีรวยได้อืม อืม
เดี๋ยวนี้ทางโซเชียลเขาจะมี
ครับ
เวลาไปกินร้านนี้ก็จะมีการรีวิวกัน แล้วก็บางทีเขาทำจากจากงานประจำมาทำเป็นงานหลัก
ครับ
เอ้ยไม่ใช่
ครับ
จากงานที่เขาทำงานประจำเป็นอย่างอื่นมา
ครับ
แล้วพอมาเป็นงานหลักในการทำมาธุรกิจตัวเอง
อ่า
ขายของของกินต่างๆเนี่ย
ครับ
บางทีรายได้มากกว่างานที่เขาเคยทำมา เขาก็แบบออกมาทำอะไรเงี้ยฮะ
เหมือนเหมือนงานที่สองเนี่ย
ใช่ใช่
กลับได้รายได้มากกว่างานที่หนึ่ง
ถูกต้องครับก็
อันนี้ก็สังคมมันเปลี่ยนไปเยอะ
ก็ตอนนี้ on air อยู่ น่าจะ on air ถึงสิ้นปีนี้แหละครับ แล้วก็ปีหน้าไม่มีละ
ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วครับ
ผมเห็นเพิ่งเริ่มได้สัก
อุ้ยเริ่มมานานแล้วครับอาจารย์
เหรอ
อาจารย์เพิ่งมาดูทีหลัง เริ่มจะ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 เลิกแล้วครับตอนนี้อาจารย์
เหี่ยว คือคือคือเข้าไปดูในเพจของกันเดอะสตาร์นะฮะซึ่งผมติดตามคือกันเดอะสตาร์เนาะก็เป็นอีกเพจหนึ่งที่ที่เราได้รู้ข่าวความเคลื่อนไหวของกันนภัทรนะฮะแล้วก็ในโลกโซเชียลท่านผู้ชมต้องทำใจนะพอเวลาเรามีอะไรที่ถูกต้องจะมีอะไรที่แอบแฝงเรียนมานะฮะก็คือเป็นเป็นเพจประหลาดประหลาดนะของกันนภัทรซึ่งมันไม่ใช่นะฮะ
ครับ มีลำโพงที่เลียนแบบแบบนี้มาไหมฮะแล้วแบบราคาแบบสองพันอะไรเงี้ยมีไหมอาจารย์
คงจะยากนะคงจะยากนะครับมีเหมือนกันแต่เสียงไม่เหมือน
ไม่มีนะฮะ โอเคไม่เหมือนอยู่แล้วแหละไม่เหมือนอยู่แล้วแหละ
เสียงไม่เหมือนแน่นอนนะ ครับในในการขับร้องเพลงแต่ละเพลงโอเคอ่ะไม่ไม่คุยต่อแล้วพร้อมแล้ว
ครับ โอเค พร้อมแล้วพร้อมแล้ว อ่ะลองฟังกันครับเพลงนี้
ฟังจากดิจิตอลสักครู่นะครับที่
อันนี้คือจากอัลบั้มนี้เลย
อัลบั้มนี้เลยที่กันนภัทรร้องของเปี่ยมสุขอนุรักษ์เพลงเก่านะครับ
โอเค โอ้แต่ตื่นเต้นอะได้ฟังลำโพงคู่ละล้านกว่าเฮ้ยคือคือที่ผมอัดเมื่อกี้เหรอ
ได้ยินเสียงผมด้วยใช่ได้ยินเสียงผมด้วยอันนี้มันจะละเอียดมากกว่าอนาล็อกนะครับ
โหอาจารย์ ทิ้งเลยคู่นี้เชื่อผม
เคยชิดชื่นมาแม่เอ๋ยไม่จางรักเล
ดูสิครับเป็นไง
ยเคยชิดชื่นเชยไม่เคยจืดจ
ขออนุญาตฟังตำแหน่งที่ดีที่สุดเลย
นี่นักเล่นเครื่องเสียงตัวจริง
าง รักน้องมั่นคงลุ่มหลงไม่เยือน
ไม่แพงกันล้านกว่าบาทเอง
หน่า ไม่คิดกลับกลายยกย่อบูชา
โอ้โห ทุกทุกเม็ดเสียงออกมาหมดเลยใช่ไหมฮะ
ทุกเม็ดเลย
มองโสมส่องมาดังพระสุดาขวัญใจเนตรน้องว่าบไหวดังดาวบนฟ้า
ไม่รู้ใครนะร้องเพลงเพราะจังเลยอ่ะ
เคยชิด
ดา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 
เห็นไหม
ดาดาดา
ครับ
โอ้นี่เก็บทุกเม็ดเลยนะเนี่ย
สมใจ ผูกพันไม่อาว
ทุกรายละเอียดเลยครับ แต่ทางการไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราลบทิ้งให้นะครับแต่ถ้าจะเอาเอาเลยนะ
ร
โอ้ยอย่าเอาไปเลยครับ
ครับ
น้อง
โอ้ยแต่ว่าเสียงแบบ
ใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่
ใช่ที่ได้ฟังมาเลย
ที่ที่การร้องข้างบนเวทีแต่สิ่งที่ต่างไปก็คืออะไรทราบไหมคือสเกลของเสียงมันจะแคบลงมาเพื่อให้เหมาะกับฟังในบ้าน
อกเหมือนไฟฟองร้อนรุ่ม
ครับ สุดยอดครับยอมยอมยอม
เดี๋ยวเราขออนุญาตขึ้นไปนั่งคุยกันบนเวทีต่อนะครับนะการเข้าก้าวได้แต่ผมเนี่ยต้องค่อยเอาไม้เท้าขยงขย่งหน่อยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับ ครั้งหน้าทำบันไดข้างหน้าด้วยนะครับอาจารย์
ครับครับผม